สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของ phuwadon channel ก็จะมากินข้าวด้วยกันนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เราก็จะมีเมนู ตำถั่วครับ กับหน่อไม้ไร่ครับ กับปิ้งปลาลูกชิ้นน้ำจิ้มต่างๆครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ นะครับกินด้วยกันครับ ในช่วงนี้ฝนก็ตกครับบรรยากาศกำลังดีเลยครับในการกินข้าวครับในวันนี้ครับ นี่ครับดูครับ เมนูของเราในวันนี้ครับ น่ากินเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของแม่บ้านของทางช่องของ phuwadon channel ครับในการทำครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่บ้านทางช่องของ phuwadon channel ด้วยครับเพื่อนๆแต่คนครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ครับในคลิปของแม่บ้านของ phuwadon channel ครับในช่องของละลิตาลูครับก็สามารถ ค้นหาได้ทาง YouTube นะครับก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ครับที่ LALITA เว้นวรรค LU ครับ ก็จะเห็นช่องของละลิตาลูครับช่องนี้ก็ อยู่ที่700กว่า sub ครับเพื่อนๆคนไหนอยากเป็นกำลังแรงใจให้ทางแม่บ้านของ ช่องของ phuwadon channel ก็สามารถเป็นกำลังแรงใจได้ครับในการดูคลิปต่างๆครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินด้วยกันครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะชิมกันดูก่อนนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ร้อนๆใหม่ๆเลยครับเดี๋ยวชิมดูครับ โอ้โห ตำถั่วครับ อร่อยมากครับกับผักเยอะๆครับ ดู นี่ครับ ถือว่าฝีมือใช้ได้ครับ อร่อยมากเลยครับ กับหน่อไม้ไร่ครับเข้ากันดีนะครับกับ ตำถั่ว นี่ครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆกำลังอร่อยเลยครับดูครับ นี่ครับ อร่อยมากครับ สุดยอดครับดูครับคำโตๆเลยครับเรา นี่ครับ ฝีมือ เยี่ยมนะครับตำขายได้เลยครับ <laughs> อร่อยมาก ก็จะมีผักมากมายครับ ผักเต็มสวนนะครับในวันนี้ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ phuwadon channel ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับจากเพื่อนๆแต่คนครับ และเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ กินด้วยกันครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นครับ <laughs> กินกับลูกชิ้นด้วยครับ ในวันนี้ แล้วก็จะจิ้มกับ น้ำจิ้มครับ แบบ อร่อยครับ เข้าปากเลยครับ สุดยอดครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำครับ <laughs> น้ำสำหรับ กินแก้กระหายครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่า ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ <laughs> อันนี้คือเราซื้อมาเองครับ <laughs> ครับคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ phuwadon channel เลยครับในการทำคลิปต่างๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม